Auto Zoney ขอนำเสนอรีวิวแบบละเอียดของ Toyota Belta 2025 รถซีดานที่กลับมาอีกครั้งพร้อมความตั้งใจใหม่ในตลาดรถยนต์ขนาดกลางที่มีการแข่งขันสูง รถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งผู้ใช้ในเมืองและครอบครัวขนาดเล็ก โดยผสมผสานวิศวกรรมอันชาญฉลาดความคุ้มค่าในการใช้งานจริง และความน่าเชื่อถือในแบบฉบับของ Toyota อย่างลงตัว ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับทุกแง่มุมของเบลต้าใหม่ตั้งแต่สมรรถนะการออกแบบเทคโนโลยีความปลอดภัยไปจนถึงประสบการณ์ผู้ใช้งานเพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างมั่นใจในกลุ่มรถที่มีตัวเลือกหลากหลาย Toyota Belta 2025 พัฒนามาจากพื้นฐานของ Suzuki Shark ที่ถูกปรับดีไซน์ให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Toyota โดยมีขนาดความยาว 4,490 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,730 มิลลิเมตร และความสูง 1,485 มิลลิเมตร ทำให้รูปลักษณ์ดูเพรียวบางแต่ยังคงความกว้างขวาง ฐานล้อยาว 2,650 มิลลิเมตร ช่วยให้ภายในห้องโดยสารกว้างเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเบาะหลังที่นั่งสบายแม้ในการเดินทางระยะไกล ระยะความสูงจากพื้น 170 มิลลิเมตร ก็เพียงพอสำหรับการขับผ่านพื้นผิวขรุขระหรือเนินลูกระนาดได้อย่างมั่นใจ เส้นสายตัวรถเน้นความลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อความประหยัดน้ำมัน กระจังหน้ามีโครเมียมแต่งเล็กน้อย พร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลดและไฟส่องกลางวันเลดที่ทันสมัยด้านท้ายเรียบหรูด้วยไฟท้ายเลดและไฟเบรกดวงที่ 3 บนฝากระโปรงท้าย เสริมความปลอดภัยในการขับขี่ ด้านขุมพลัง Toyota Belta ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรแบบไร้ระบบอัดอากาศให้กำลังประมาณ 105 แรงม้าแรงบิด 138 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์ธรรมดา 5 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ CVT ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยระบบขับเคลื่อนถูกจูนมาให้เน้นความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากกว่าความแรง การเร่งความเร็วเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และเกียร์ CVT ช่วยให้ขับขี่ในเมืองได้อย่างผ่อนคลาย อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 กิโลเมตร ลิตรถือว่าโดดเด่นในกลุ่มรถซีดานระดับเดียวกัน และเมื่อรวมกับค่าบำรุงรักษาที่ไม่แพงของโตโยต้ายิ่งตอกย้ำถึงความคุ้มค่าในระยะยาว เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Toyota Belta 2025 จะให้ความรู้สึกที่เรียบง่ายแต่ใช้งานได้ดี แผงแดชบอร์ดถูกออกแบบให้ดูสะอาดตา พร้อมการตกแต่งแบบทูโทนในรุ่นสูง วัสดุผสมผสานระหว่างพลาสติกแข็งและซอฟต์ทัชในจุดสัมผัสที่สำคัญ หน้าจอกลางแบบลอยขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียง 6 ลำโพงพอร์ตชาร์จ USB-C และแท่นชาร์จไร้สายเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ใช้งานยุคใหม่ มาตรวัดเป็นแบบผสมผสานระหว่างเข็มอนาล็อกกับหน้าจอแสดงข้อมูลดิจิทัลกลาง การควบคุมแอร์อัตโนมัติปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ระบบกุญแจอัจฉริยะและปุ่มควบคุมบนพวงมาลัยมีให้ในหลายรุ่นย่อย ที่นั่งโดยสารมีความนุ่มนวลรองรับต้นขาได้ดีแม้ในการเดินทางไกลรุ่นสูงสุดจะมีเบาะหนังหรือผ้าคุณภาพดีขึ้นอยู่กับตลาด เบาะหลังมีพื้นที่วางขากว้างพร้อมพื้นห้องโดยสารที่แบนราบรองรับผู้โดยสาร 3 คนได้อย่างสบาย พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังมีความจุถึง 510 ลิตร รองรับกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่หรือของใช้ในชีวิตประจำวันได้ดี คอนโซลกลางมีช่องเก็บของพร้อมที่วางแก้วน้ำ ส่วนประตูทั้งสองข้างสามารถใส่ขวดน้ำขนาดมาตรฐานได้โดยไม่อึดอัด ด้านความปลอดภัย Toyota Belta ได้รับการติดตั้งถุงลมนิรภัยคู่หน้าเป็นมาตรฐาน รุ่นสูงสุดจะมีถุงลมนิรภัยด้านข้างและม่านนิรภัย ระบบเบรก ABS พร้อมกระจายแรงเบรก EBD กล้องถอยหลัง และเซ็นเซอร์ช่วยจอดหลังถูกติดตั้งมาในหลายรุ่นย่อย อีกทั้งยังมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ และระบบเตือนจุดบอดในบางตลาดช่วยลดความเมื่อยล้าในการขับขี่และเพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทาง จุดเด่นอีกอย่างของรถโตโยต้าคือบริการหลังการขายที่ครอบคลุม ความทนทานในระยะยาวและมูลค่าขายต่อที่ดี Toyota Belta ก็ไม่ต่างกันโดยมาพร้อมศูนย์บริการจำนวนมาก อะไหล่หาง่ายและค่าบำรุงรักษาที่ต่ำทำให้ค่าใช้จ่ายโดยรวมในการเป็นเจ้าของรถรุ่นนี้น้อยกว่าคู่แข่งหลายรุ่น ผู้ที่ต้องการรถที่ดูแลง่ายใช้งานยาวนานและไม่ต้องกังวลกับค่าใช้จ่ายจุกจิกจะชื่นชอบเบลต้าอย่างแน่นอน แม้ดีไซน์ของเบลต้าอาจไม่โดดเด่นที่สุดในกลุ่มและฟีเจอร์บางอย่างอาจไม่ได้ล้ำที่สุดในตลาด แต่สิ่งที่ทำให้เบลต้าโดดเด่นคือความสมดุลที่แท้จริง มันไม่พยายามสร้างความหวือหวาเกินจำเป็น แต่กลับทำในสิ่งสำคัญให้ดีเยี่ยม สำหรับผู้ที่กำลังมองหารถซีดานที่ขับขี่ง่าย ประหยัดน้ำมันห้องโดยสารกว้างขวาง และบริการหลังการขายยอดเยี่ยม Toyota Belta 2025 คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม หากเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Honda City Hyundai Verna หรือ Skoda Slavia แม้บางรุ่นจะมีฟีเจอร์เฉพาะมากกว่า แต่เบลต้ากลับให้ความคุ้มค่าใช้งานจริงที่โดดเด่น ทั้งในเรื่องพื้นที่ภายในอัตราประหยัดน้ำมัน และการดูแลระยะยาวใครที่กำลังตัดสินใจเลือกรถคันแรก รถครอบครัวหรือรถสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันแบบไม่มีปัญหาจุกจิก Toyota Belta 2025 คือทางเลือกที่ควรอยู่ในลิสต์ ขอขอบคุณที่รับชมรีวิวฉบับเต็มจาก Auto Zoney หากคุณชื่นชอบข้อมูลแนวลึกรีวิวเจาะลึกแบบตรงไปตรงมา และอยากติดตามรถรุ่นใหม่ๆที่จะมาเปิดตัวในอนาคตอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Zoney และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่เราจะนำเสนออีกในเร็วๆนี้ครับ